ต่อเนื่องนะครับถ้าสนามไม่มีเหตุใดนะครับ
สตาร์ทกันแบบต่อเนื่องนะครับถ้าสนามไม่มีเหตุใดนะครับ
ดูชิงไฟกันนะครับดูไหวพริบดูความเร็วนะครับเปิดก่อนได้เปรียบครับ เอาแล้วครับ ทางด้านชัยนะครับ ชูดออกไปก่อนสีน้ำเงินนะครับ
ไทยนะครับ เอาไปก่อนสีน้ำเงินนะครับ
สงครามบัวบานนะครับนพดลทวีผลนะครับยิ่งยศขันนาคนะครับแล้วก็พานุวัฒน์นะครับ35กับ23นะครับ เรามาดูนะครับกันว่าใครจะลงบ่อวิน แล้วก็ สั่งวินได้เร็วกว่ากันนะครับ
สั่งวิ่งได้เร็วกว่ากันนะครับ
เรามากล้องจับไปในแท็กที่มี การชูดและหงายท้องเมื่อกี้นี่ครับแต่ที่กล้องยังจับไปด้วยคันสีน้ำเงินนะครับ
เมื่อกี้นี้ครับ ต้องจับไปที่ไทย
สงครามบัวบานนะครับ ลงมาดึงเชือก นะครับเนลงมาดึงเชือกแล้ววิ่งมาแล้วนะครับ หมายเลข23น่าจะลง ไล่ๆกันมานะครับดึงเชือกออกไปไล่ๆกันมา
ไล่ๆกันมานะครับ
ของเชือกที่ เสานะครับคุมผ้า จะมาดูว่าใครจะสั่งวินนะครับสั่งสงครามบัวบานวินขึ้นไปก่อนนะครับตอนนี้ วินแล้ว ขึ้นไปก่อนแล้วนะครับ เลยไม่มีภาพ ตีลังกาให้ดูเลย นะครับหงายท้องล้อชี้ฟ้าเก็บเบลเก็บอุปกรณ์นะครับในรุ่นนี้ตะขอต้องเกี่ยวอยู่ตรงจุดที่ ปล่อยออกมานะครับ ไม่ใช่เก็บอยู่ที่หน้าถาดหรือว่าไม่ใช่ห้อยนะครับให้เก็บอยู่ที่ช่องของการเก็บตะขอเท่านั้นนะครับสำหรับในรุ่น เที่ยวป่าโอเพ่นนะครับชูดออกมาก่อนแล้วนะครับวินก่อนจบก่อนไปก่อน มีดึงจังหวะเล็กน้อยนะครับ ตัดโค้งซ้ายขึ้นเนิน สุด นะครับเดี๋ยวจะมาดูว่าสุดเสียงหรือไม่ครับ นะครับส่งหมายเลข35นะครับ23ออกตามไปนะครับ เอาแล้วครับไม่เสียจังหวะนะครับในเรื่องของ เกียร์ไม่เข้าหรือยังไง ตามไปครับ อนุลงบ่อ นะครับชูยาวมานะครับยิงยาวทะลุมา แล้วก็จะม้วนกลับนะครับ เพื่อ นะครับเสียจังหวะเล็กน้อยนะครับ ชุดลงบ่อนะครับยาวๆไปครับสาดกันเต็มๆ ตัดยาวไปนะครับเต็มๆไป ไปโผล่ขึ้นตรงฝั่งนู้นนะครับแล้วก็จะม้วนกลับมาอีกทีหนึ่ง นะครับ ตรงจุดนี้ถ้ามีปัญหาลงไปแล้วไม่ขึ้นก็ต้องวิ่งเหมือนกันนะครับ จะดูที่ว่าจะรอดขึ้นมาได้ไหม นะครับรอดมาแล้วนะครับ โดดลูกระนาดมาเข้าสู่ทางตรงในช่วง200 เมตรสุดท้ายแล้วก็จะปัดไปทางโค้งซ้ายนะครับ โอ้โหสาดเต็มไปครับ เข้ามาอยู่ในช่วงโค้ง เข้าสู่บล็อก finish นะครับของ track A นะครับหมายเลข35นะครับสงครามเนกิวัตเตอร์ลงยกเชือกแล้วก็คล้องแล้วก็วิ่งแล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งเข้าเส้นชัยไปครับ
เข้าเส้นชัยเลยครับ
อย่าเพิ่งออกนะครับ ให้รถอีกคันหนึ่งเข้ากดเวลาก่อนนะครับ ยกเชือกคล้อง วิ่ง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  หยุดเวลาไว้ได้นะครับ นะครับกับ19
กันระหว่างหมายเลข
นะครับ รอนะครับนักขับ ตัวแข่งมีความพร้อมนะครับดูสัญญาณมือจากกรรมการดูสัญญาณไฟ นะครับเปิดก่อนเลยครับ นะครับเอาอีกแล้วครับคู่นี้นะครับเมื่อกี้ก็มันนะครับ สาดกันไปแบบไม่ยั้งนะครับสาดโค้งขวาเข้าไป
สาดกันไปแบบไม่ยั้งนะครับ
ครับทางด้านแท็กบีนำไปก่อนนะครับ วิทยานะครับนำไปก่อนนะครับ เพื่อนกัน4x4นะครับก็ไล่บี้ไปติดๆนะครับแล้วก็จะโค้งซ้ายกลับเข้ามานะครับ วิ่งมาหาบ่อวินนะครับ
เข้ามานะครับ วิ่งมาหาบ่อวินนะครับ
สังเกตจุดของบ่อวินนั้นจะอยู่ต่างกันนะครับในระยะทางนะครับ แต่สองคันนั้นได้เจอสองบ่อนี้แน่นอนนะครับ เพราะว่าการวิ่งสลับแท็กสลับลายกันวิ่งอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอุปสรรคต้องเจอด้วยกันทั้งหมด นะครับไม่มีใครเล็ดลอดออกไปนอกลายได้แน่นอน
ไม่มีใครเล็ดลอดออกไปนอกลายได้แน่นอน
เนวิ่งขึ้นไปแล้วนะครับ โอ้โหครับ ตะขอคล้องเบลเรียบร้อย คุมผ้า นะครับ วิทยานะครับ เนสั่งวินแล้วนะครับ เนสั่ง winch แล้วนะครับแต่ co-driver ยังไม่ winch นะครับ ยัง winch แล้วครับ winch เดินแล้วครับ จ่อหัวลงไป นะครับเพื่อนกัน4 คูณ 4ยังดึง winch ไม่ออกยังชักกระเยอะกันอยู่ดึงเอาดึง เอาดึง เอาดึงอีก นะครับเพื่อนกันตีออกแล้วครับดึงแล้วครับวิ่งมาแล้ว นะครับ วิทยานะครับวิทย์ขึ้นมานะครับวิ่งมาแล้วนะครับรอการเก็บเชือกวินตะขอเกี่ยวปั๊บเข้าไป นะครับเก็บ เก็บเก็บเก็บเตจะขึ้นรถ ยังไม่ขึ้น ตอนนี้เพื่อนกัน4 คูณ 4ก็ ลดลงไปยัง บ่อนะครับเน ลากวินมานะครับ ออกตัวมาก่อนแล้วครับหมายเลข15ออกตัวมาก่อนแล้วนะครับ ในรอบนี้ทำเวลาได้เร็วนะครับ ใช้ทักษะใช้วินนะครับ ผ่านอุปสรรคได้ไปด้วยความรวดเร็วนะครับ อีกคันเป็นของเพื่อนกัน4 คูณ 4นะครับราชบุรี ณัฐพงษ์เยี่ยมทัพนะครับสิริทัศน์กันหาเชื้อนะครับ คู่หูดูโอนะครับ ขึ้นจากบ่อวินได้แล้วก็สตาร์ทยาวเข้ามานะครับ โค้งขวาไปนะครับ โค้งซ้ายนะครับขึ้นเนิน
โค้งซ้ายนะครับขึ้นเลย
หมายเลข15เงียบไปอยู่ตรงไหนเอ่ย15
ไปอยู่ตรงไหนเอ่ย
ที่เก่าเวลาเดิม บ่อลึกเหมือนกันนะครับมองจากภาพถ่ายเข้าไป นะครับโอ้โหบ่อลึกนะครับระดับเอวเหมือนกัน เรียบ โอ้โหโดนแซงแล้วครับเพื่อนกัน4 คูณ 4ชูดหน้าลอยนะครับตรงจุดที่หมายเลข15ติดอยู่นะครับหมายเลข19โดดโอ้
ติดอยู่นะครับ
จังหวะเปลี่ยนแล้วครับตอนนี้ เก็บเปลี่ยนแล้วครับขึ้นมาเป็น
เปลี่ยนแล้วครับตอนนี้
คันสีเขียวขึ้นนำมาแล้วนะครับไหลมาเรื่อยๆนะครับลงบ่อยาว แล้วสาดน้ำยาวนะครับ
ลงบ่อยาว
วิทน้ำออกนอกบ่อกันหมดเลยครับ
วิทน้ำออกนอกบ่อกันหมดเลยครับ
จับหมายเลข15กำลังช่วย นะครับตัวเองให้หลุดพ้นจากบ่อนะครับตอนนี้
นะครับตัวเองให้หลุดพ้นจากบ่อ
หมายเลข19นะครับ อีกไม่กี่ร้อยครับ200 เมตรสุดท้ายนะครับไม่ถึงดีแล้ว นะครับไล่บี้เข้ามานะครับไล่บี้ตัวเองเข้ามา ไล่บี้ตัวเองเข้ามานะครับไม่มีใครมากดดันนะครับแต่ต้องหยุดเวลาให้ได้เร็วที่สุดนะครับ เอาแล้วครับโอ้โหสาดดินกระจายนะครับด้านของแท็กเอ นะครับเตวิ่งของเชือกวิ่ง 4 แล้วครับหยุดเวลาเรียบร้อยไปกดไปเซ็นชื่อด้วย เดไปเซ็นชื่อด้วย นะครับณัฐพลที่ทำกับศรีทักกันหาเชื้อเพื่อนกัน4x4 ไหลยาวนะครับเวลามีรอให้กดอยู่นะครับ ช้าก็ไม่ได้เร็วไปก็ไม่ดีนะครับสำหรับบ่อวินนะครับ
ช้าก็ไม่ได้เร็วไปก็ไม่
มังกี้เลสนะครับฉายเดียวไป ครับลงไปแล้วนะครับ จุดวิน ครับจอดอยู่หน้าบ่อจุดวินนะครับทำการลงไปดึงเชือก
หน้าบอลจุด
นะครับ
นะครับการลง ไปถึงเชือก
วิ่ง ไต่ขอบบ่อไปเรื่อยนะครับ โยนเบลคล้องหลักวิน คุม ผ้าคุมวินให้เรียบร้อยนะครับพร้อมสั่งวิน จ่อหัวลงครับ วินกันยาวนะครับวินเร็วครับ ขึ้นปากบ่อนะครับ ปั่นนิดนึงนะครับขึ้นไปแล้วนะครับสำหรับ เจ้ามังกี้เลสนะครับ
ไปแล้วนะครับ
สั่งเก็บวินเก็บตะขอ เอาละครับ
เก็บตะขอ
ขึ้นรถ ประตูมีปัญหาครับ ตัวดึงประตูหักไปแล้วครับ ปีนหน้าต่างเข้าไป
ประตูหักไปแล้ว
ออกตัวมาแล้วครับ
ปีนหน้าต่างเข้าไป
ชูดซ้ายไป ใส่ยาวเข้าไปเลยครับ
ซ้ายไป
สุดเสียงแน่นอน
ยาวเข้าไปเลยครับ สุดเสียงแน่นอน
ครับยังต้องรักษาเวลาของตัวเองไว้ให้ดีนะครับ
ยังต้องรักษาเวลาตัวเองไว้ให้ดีนะครับ
ขึ้นไหม โอ้โหสู้สุดแล้วครับ ยังไม่ขึ้นนะครับ โอ้ลายเดียวกันเลยครับ
ยังไม่ขึ้นนะครับ
ไหลเดียวก็ทีมเป็นเลข13ลงไปเมื่อกี้เลย ติดเช่นเดิมเลขมืออีกจิ้มอยู่นั่นแหละ
มือหน่อย เร่งมือยิ้มอยู่
ครับ แท็กเตอร์ดูท่าแล้วเตรียมตัวได้เลย เอาแล้วดึงสมอกันเนขึ้นไปอีกแล้ว ทำไมเองไม่ดึงรถขึ้นมาดึงเนกับสมอขึ้นไปทำไม
ทำไมไม่ดึง
เอาหาที่ใหม่ไป 2 1หมดเวลาครับ แท็กเตอร์กู้การนะครับนักแข่งพร้อม ดูไฟ นะครับ ไปแล้วครับ ออกตัวไปแล้วนะครับ ไปกันตัวปิวครับ โอ้โหตีคู่กันไปนะครับ โดดเอาไปก่อนแล้ว65ตัวปิวครับ13มี โค้งใน นะครับ13ยังอยู่ในโค้งในก่อนสัดโค้งเข้ามาแล้วก็ขึ้นก่อน นะครับแล้วก็แยกทางกันไป นะครับตีคู่กันไปดีๆแล้วก็แยกทางกันออกไปนะครับ ลงบ่อไปเลยครับหมายเลข13นะครับ เนลงแล้วครับจะไปวินแล้วครับ65ตู้มาแล้วครับ65ตู้มาให้เนวิ่งมารอนะครับยังไม่ได้ดึงเชือกวิน ส่วน13กำลังปลดตะขอวินอยู่ นั่งทำอะไรอยู่หน้ารถ อ๋อปลดตะขออยู่ดึงเชือก นะครับ ดึงเชือกออกไปแล้วไต่ขอบบ่อไปเรื่อยเรื่อยนะครับขอบบ่อก็พัง นะครับเดินยากเหมือนกัน เนนำเชือกไปนะครับ จะคล้องเข้าที่เสา เป็นหลักของการ ใช้วินนะครับ คุมผ้า สั่งวินแล้วครับสำหรับหมายเลข13สั่งวินแล้ว65โอ้วินสั้นๆนะครับขึ้นมาแล้วนะครับ หมายเลข13จ่อหัวลงไปแล้วนะครับแล้วก็ไล่เก็บเชือกวินไต่ระดับตามมาเรื่อย นะครับเหมือนไม่รีบร้อนอะไรนะครับ วิน ชูดขึ้น ปากบ่อไปแล้วนะครับหมายเลข13ขึ้นแล้วนะครับรอเก็บเชือกวิน อีกคันหนึ่งสาดออกมาก่อนนะครับแล้วก็ม้วนซ้ายกลับเข้าไป นะครับเลยมานิดหนึ่งนะครับแต่งตัวก่อน ไปได้ต่อครับ สาดไปแบบยาวๆเลยครับไม่ต้องดูใครนะครับไม่ต้องฟังเสียงใครทั้งนั้นฟังเสียงของตัวเอง มาแล้วครับหมายเลข13ตามไป เอาแล้วครับ ติดไหม ติดหรือไม่ติด ยังมาได้นะครับยัง คันหลังก็ยัง มาได้อยู่นะครับยังไม่ติด คันนี้สาดสวนกันไปครับสาดขี้เลนขี้โคลนใส่กันเลยครับ ขึ้นมาได้ไหมหมายเลข13ว่ายังไงสู้สุดเสียง ขึ้นไม่ขึ้นขึ้นมาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้วมาได้ครับ ผ่านอุปสรรคมาได้นะครับ ผ่านอุปสรรคมาได้65กลับมาก่อนนะครับในช่วงไม่ถึง100 เมตร ไม่กี่เมตร65 65นะครับ แจ้งมีเหตุนะครับเดี๋ยวดูนะครับ65ลงมา วิ่งนะครับ เตวิ่งมากดเวลา นะครับไปดูด้วยครับมีเหตุด้วยครับสำหรับ65เหตุ2หลักนะครับ65ไปดูด้วยนะครับ ให้ไปดูนะครับ ใช่ไหม อ๋อคันสุดท้ายนะ คันสุดท้ายก็10สรุป65ไม่ใช่นะไม่มีเหตุ65ไม่มีเหตุนะครับ กับหมายเลข96พร้อมนะแข่งพร้อมออกตัวไปแล้วนะครับ โดดตัวลอยไปนะครับคันเดียวนะครับสายโชว์นะครับสายจวด ไปแล้วครับ เดี๋ยวมาดูก็เอาจริงนะครับที่บ่อวิน NB ไม่รู้เมื่อช่วงเช้านะครับของรุ่นบัดดี้ก็ เวลาก็ยังไม่ดีอยู่นะครับสำหรับในรุ่นของบัดดี้เนี่ยเมื่อเช้า ช่วงเช้าสายๆเดินไปดูมาพักหนึ่ง นะครับส่วนในรุ่นของ เที่ยวป่าโอเพ่นนี่นะครับยังทำเวลาไว้ได้อยู่ ยังพอมีเวลานะครับ ให้ไล่บี้ไล่เก็บอยู่ นะครับส่วนของ บัดดี้จะเหนื่อยหน่อย นะครับพี่นกจากเมืองกาญ ค่ายใหญ่จากเมืองกาญนะครับ เนขึ้นมาวินแล้ว นะครับกับหมายเลข 96นะครับกำลังวินอยู่นะครับ เอาวินเก็บแล้วครับยังไม่เกี่ยวเลย เดินรถลงมาครับแล้วก็เนก็ ไล่เก็บวิน เดินล้อเก็บ ครับ ล่วงไปอีกทีหนึ่ง ครับ ออฟโรดไทยแลนด์ นะครับเป็นรูปรถออฟโรด background สี ดำๆนะครับ NB ขึ้นมาแล้วครับ วินขึ้นมาแล้ว ใช้เวลาไปเยอะพอสมควรนะครับ4 นาทีฝ่ายังอยู่ นะ ครับอีก2 นาทีฝ่าเอง ครับ วิ่งสนามกลางเหมือนเดิมครับผม ประชาสัมพันธ์สำหรับรุ่น Super Open นะครับเตรียมรถเข้าจุด parc fermé เตรียมรถให้พร้อมครับเดี๋ยววิ่งต่อจากรุ่นนี้เลย นะครับสำหรับรุ่น Super Open นะครับ เที่ยวป่า Open เราเหลือคันที่วิ่งอยู่ในขณะนี้แล้วก็เหลือเบอร์41อีกคันเดียว นะครับ สำหรับ Super Open นะครับเตรียมรถ วิ่งต่อจากรุ่นนี้ที่สนามกลางนี่เลย เหมือนเดิม สุดเสียงสุดเสียงรอดไม่รอดรอดไม่รอด รอดไม่รอด รอดมาแล้วครับรอดมาแล้ว สุดเสียงมาครับ สาดกลับไปทางด้านฝา ม้วนริบบิ้นเอาแล้วไปเก็บริบบิ้นให้กรรมการอีก NB 4x4 คันเดียวแท้ๆนะครับยังไล่เก็บริบบิ้นในกรรมการนี่ครับ เดี๋ยวก็มาดูกันครับว่ามีเป็นเหตุหรือไม่เหตุนะครับ ลูกระนาด6 ลูก สุดท้าย ตัดส่งมาก่อนนะครับ เหมือนจะมีเหตุนะครับเหมือนจะมีเหตุในสนาม ที่เดิมนะครับ จะทันเวลาหรือเปล่านะครับ น่าจะทันนะครับตรงนี้แล้ว ใช้เวลาเกือบเต็มเหมือนกันนะครับ NB 4x4 นะครับเนลงมาแล้วนะครับ กดหยุดเวลานะครับ 063387 นะครับ ใช้ไป6 นาที กว่านะครับเกินครึ่ง ไปครับ คันเดียวก็เสียวได้นะครับขนาดนก NB เมื่อกี้ยังไปเหยียบหลักล้มเลย ตัดโค้งฝาไปครับยิงยาว ไปทางด้านท้ายหน้าหมู่บ้านนักกีฬานะครับ หมายเลข41เราปล่อยในตรงของแท็ก B นะครับโผล่มาทางด้านนี้ ลงบ่อไปนะครับ บ่อแรกลงไปก็มาจอดที่บ่อวินนะครับปากบ่อ ลงครับดึงเชือก ระยะดึงเชือกนั้นก็ค่อนข้างจะยาวนิดนึงนะครับ วิ่งไปแล้วนะครับ กำลังจะคล้อง กับยึดเข้าไปที่หลักวินเรียบร้อยนะครับคุมผ้าสั่งวิน เดินล้อนะครับหมายเลข41เดินล้อลงไปแล้วนะครับเก็บวินตามไปด้วย กับในรุ่นเที่ยวป่าโอเพ่นนะครับคันสุดท้ายนะครับสนาม เขาน้อยออฟโรดชาเลนจ์นะครับ สู้ขึ้นมาแล้วครับ ด้วยพละกำลังของวินแล้วก็ พละกำลังของการเดิน รอบเครื่อง เก็บเบลต์นะครับวิ่งขึ้นรถ ขาดเข็มขัดให้เรียบร้อยนะครับ ครับสำหรับรุ่น Super Open นะครับเตรียมรถเข้ามาจอดรอได้เลยครับ ในรุ่นของ Super Open เที่ยวป่า Open ของเราก็สตาร์ท ทางตรงนะครับ กลับไปด้านกลางสนาม เดี๋ยวมาดูคันนี้นะครับว่าจะมีคันกู้กันเกิดขึ้นหรือไม่ นะครับจะมีอุปสรรคอยู่ข้างหน้าอีก สาดไปแล้วติดอีกแล้วครับเอาแล้วครับ รอกันอีก2 ชั่วโมง รุ่นนี้ยิงกันตลอดนะครับมียิงกันตลอด นี่แหละครับสองนัดนะครับต่อหน้าต่อตา นะครับ จัดไปสองนัดนะครับเสียงแน่นๆ ขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นมารออยู่ปากบ่อแล้ว นะครับพร้อมที่จะ เก็บวินตอนนี้เน กำลังเก็บวินเก็บเชือกให้เรียบร้อยอยู่นะครับ ยังเหลือเวลาอีกครับ1 นาทีฝ่าๆนะครับยังทันอยู่1 นาที ยัง นะครับเหลือเวลาอีกนะครับจะดูกันว่าทันหรือไม่นะครับ กับหมายเลข41นะครับประสิทธิ์แป้นงามสิทธิศักดิ์ศักดีนะครับ โคกาเน นะครับยังไม่มีการเคลื่อนตัวออกมานะครับเหมือน วินมันมีปัญหาหรือว่าเชือกมันมีปัญหาที่ใต้ท้องรถเนยัง ดูอยู่นะครับ มาแล้วครับสู้กันนะครับอีกครึ่งนาทีเนี่ยนะครับดูที่ว่าจะถึงเส้นชัยไหม นะครับ อีก20 ฝ่า จะทันหยุดเวลาใน เวลาที่ให้ไว้หรือเปล่านะครับมาดูนะครับกับหมายเลข41นะครับ อีก7 วิ 5 วิ ไปติดอยู่ตรงนู้นดีครับ ออกขวา หมดเวลาครับ หมดเวลานะครับ ออกได้เลยนะครับหาทางออกได้เลย